สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับกับการ preview ฟุตบอลแบบ ลุงๆนะเกมนี้ฮะเราจะมาพูดถึง arsenal ไอ้ปืนใหญ่ arsenal นะฮะตอนนี้ลงเล่น สอง นัดนะครับ ชนะรวดทั้ง สอง นัดนะครับ เก็บ หก แต้มเต็มนะครับ วันนี้มีโปรแกรมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันซึ่งเป็นทีมที่ฟอร์มดีอีกทีมหนึ่งของ premierleague ในในตอนนี้นะฮะอ่ะไปดูข่าวๆสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ครับอ่า arsenal เนี่ยก็มีนักเตะบาดเจ็บอยู่ สองสาม คนนะครับ เจซุส เทียนี่ แล้วก็โทมิยาสึนะครับ ก็ยังเจ็บอยู่ส่วนของ ทีมเยือนนะครับ มีซอรี่มาร์ตนะครับ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่ก็โอเค มีตัวอะไหล่ spare พอสมควร แต่ว่ายังจะได้ นะยังจะต้องรอทดสอบความฟิตนะครับ โบยัน กูด้านะครับ ไวเฟอร์ แล้วก็ โอลิสเลนะครับ ที่ยังยังต้องรอทดสอบความฟิตสำหรับอ่ะไบรตันนะครับ เกม ในวันเสาร์นี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโอเค ไปดู head to head ดีกว่านะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับ ของทั้งสองทีมอ่าก็ต้องบอกอย่างเงี้ย เออ ก็ถือว่าสูสีนะ สูสีนะครับไบรตันชนะ หนึ่ง สอง นะ ส่วน arsenal ชนะ สาม นะ ห้านัดหลังสุดไม่มีจบเสมอเลย arsenal เจ้าบ้านนะ ก็ดูดีกว่านิดหน่อยนะครับ ชนะ สาม นะ แล้วก็แพ้ไป สอง เกม ส่วนเกมล่าสุดนะครับ arsenal ก็บุกไปชนะแอสตันวิลล่านะ ได้ สองประตูต่อศูนย์ ในขณะที่ ไบรตันครับ ก็เกมล่าสุดเนี่ยเล่นเกมกลางสัปดาห์ก็ชนะ อ่า ชอรี่อ่ะ ชอรี่ อ่า ในศึก อ่า อ่า ลีกครับนะครับ คาราบาวครับนะ ลีกครับเดิมนะครับ ก็ สี่ศูนย์ เลยนะ เล่นในบ้าน ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของ อ่า ไบรตัน อ่ะ ไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นดีกว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ arsenal สี่สามสาม ครับ ผู้รักษาประตูเป็น ลาย่าครับ ขวาเป็นไวท์นะ ซ้ายเป็นทิมเบอร์ คู่เซนเตอร์ครับ แมคคินยอสจะเล่นคู่กับซาลิบา สามมิดฟิลด์ครับ ใช้ดิแคนไลท์ ปาเต แล้วก็โอเดกาด ส่วน สามกองหน้าครับ ทอสซาร์ด ฮาวเวส แล้วก็ bukayo saka ส่วนทีมเยือนครับ อ่า ไบรตันนะครับ อ่า เวสเทอร์การ์ดนะครับ เป็นผู้รักษาประตู ขวาเป็นวอลมัน ซ้ายเป็น ฮินเชอร์วูดนะครับ คู่เซนเตอร์ครับ เฮกเก้จะเล่นคู่กับลุยส์ดังนะครับ มิดฟิลด์ครับ สองมิดฟิลด์ตัวกลางจะใช้เจมิเนอร์นะ จอมเก๋านะครับ เจมิเนอร์กับกิลมอร์ ส่วนตัวรุกครับ ใช้ ออดิกานะครับ เปโตมิโตมะ ส่วนหน้าเป้าก็เป็นมหาเทพครับ เวลเบกหน้า ก็คู่นี้ก็ถือว่าสูสีนะครับ ไปดูสกอร์ที่คาดว่านะคาดว่านะ คือ arsenal เนี่ยเล่นในเอมิเรตสเตเดียมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ตายยาก นะเล่นที่นี่นี่ต้องต้องยอมรับว่าฟอร์มดีนะครับผมยังเชื่อว่า arsenal เนี่ย จะเบียดไบรตันได้สัก สองหนึ่ง แล้วกันนะ <laughs> วันนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาเจอกัน สวัสดีครับ